คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับทาง FM 89.5 MHz นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพรชัยจันทรสุภแสงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 27 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก่อนล่วงหน้าสำหรับคนอื่นๆนะครับ เพราะว่ารายการ Comtoday เราเจอกันสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ ประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงโดยประมาณมีทั้งเนื้อหาเพลงและก็สาระดีๆต่างๆ ที่นำมาฝากกันจริงๆแล้วก็อยู่ตรงนี้กันมาหลายสิบปีแล้วเนาะกับพี่มิงก็ยังคงอยู่กันต่อไปครับปีหน้าเราจะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากก็เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือตายแล้วข้อมูลไม่หายส่งต่อทายาทรับมรดกดิจิทัลกู้คืนได้ก่อนถูกลบบัญชีทิ้งถาวรนะครับ ก็ต้องบอกว่าข้อมูลบนโซเชียลเนี่ยจะกู้คืนได้หรือไม่หากเจ้าของบัญชีเกิดเสียชีวิตนะครับเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานานเนิ่นนานแล้วแหละจนทำให้แพลตฟอร์มที่ให้บริการพื้นที่เก็บข้อมูลอย่าง Apple หันมาให้ความสนใจกับฟีเจอร์ Legacy ส่งข้อมูลของ Apple ID ให้กับทายาทก่อนตายใน iOS 15 ขณะที่ Google เองนะครับก็มีฟีเจอร์เช่นนี้ฟีเจอร์ตัวนี้เช่นกันแต่ว่าข้อจำกัดและวิธีใช้งานก็ต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Apple ก่อนล่าสุดนะครับใครที่อัปเดตนะฮะอัปเดต iOS 15.2 iPadOS 15.2 แล้วก็ macOS 12.1 เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเริ่มสังเกตเห็นฟีเจอร์นี้ขึ้นมาในหน้า Setting Apple ID แล้วก็ตรงคำว่า Password and Security เนี่ยมันจะมี Legacy Contact ความตั้งใจแรกของ Apple คือให้เจ้าของบัญชีตัดสินใจเพิ่มผู้รับมรดก Apple ID ได้ซึ่งก็เป็นวิธีที่ง่ายและปลอดภัยที่สุดหลังจากที่คุณล่วงลับไปทั้งรูปภาพข้อความโน้ตไฟล์แอปที่ดาวน์โหลดข้อมูลสำรองของอุปกรณ์นะครับยกเว้นพวกภาพยนตร์เพลงหนังสือและก็สมัครบริการต่างๆที่ซื้อผ่าน Apple ID รวมถึงข้อมูลที่เก็บอยู่ใน Keychain เช่นพวกข้อมูลการชำระเงินรหัสผ่านซึ่งจะไม่ส่งต่อให้กับทายาทแต่อย่างใดนะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้แล้วผู้รับมรดกเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ที่คุณเลือกได้มากกว่า1คนโดยไม่จำเป็นต้องมี Apple ID หรือว่าอุปกรณ์ Apple ก็เป็นทายาทรับมรดกได้นะครับแค่ใช้รหัสการเข้าถึงที่เจ้าของบัญชีออกให้และก็ใบมรณบัตรซึ่งเขาก็จะเป็นตัว HTTP Digital -legacy-app .apple.com นะครับทายาทสามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้ตายได้ในระยะเวลา 3 ปีนับจากครั้งแรกที่ได้รับการอนุมัติคำขอบัญชีมรดก หลังจากนั้นนะครับบัญชีก็จะถูกลบอย่างเป็นถาวร โดยทายาทจะต้องมีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป อันนี้เงื่อนไขขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะครับ แต่ว่ามาตรฐาน standard จะอยู่ตรงนี้ยังไงก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมลอง search ดูได้นะครับ อันนี้คือ Apple ครับ มาดูฝั่งของ Google บ้าง ในฝั่งของ Google ก็ทำได้เช่นกันนะครับ โดยเรียกว่าเครื่องมือจัดการบัญชีที่ไม่ได้ใช้นานเกิน 3 เดือน โดยยืนยันผ่านเบอร์มือถือที่ตรวจสอบได้ผ่านการยืนยันตัวตน เครื่องมือการจัดบัญชีที่ไม่ใช้งานของ Google เนี่ยจะคอยสังเกตสิ่งผิดปกติเพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังคงใช้บัญชี Google อยู่หรือไม่ เช่น การลงชื่อเข้าใช้ครั้งล่าสุดนะครับ การใช้ Gmail การเข้าถึงแอปบนมือถือ แล้วก็การเช็คอินของ Android อันนี้ก็ลองเข้าไปตั้งค่าที่ https://myaccount.google.com นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Data Privacy Make a plan for your digital legacy นะฮะ เมื่อเราไม่ได้ใช้ Google Account นี้เลยเป็นเวลากว่า 3 เดือนขึ้นไปนะครับ Google ก็จะส่งข้อความมาหาเราที่เบอร์โทร และก็แจ้งเตือนทางอีเมล แปลว่าหากเสียชีวิตไปไม่ครบ 3 เดือนก็ไม่มีใครเข้าไปสู่ข้อมูลในบัญชีได้นะครับ ชีวิตของคนเราไม่แน่นอนครับ ปีใหม่แล้วก็อยากให้เริ่มต้น ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำนะครับ อย่าผลัดวันประกันพรุ่งเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาของวันนี้และนาทีนี้ให้มากที่สุดนะครับ ก็เริ่มต้นกับข่าวที่อาจจะแหมดูเหมือนเศร้าๆ แต่มันก็ไม่เศร้าหรอก มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะครับ มาต่อที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โดนใจสายฟรีนะครับ Adobe ให้แต่งภาพผ่านเว็บนะครับ แล้วก็จัดเต็ม Tool หรือว่าเครื่องมือสุดเจ๋งใช้กับ Canvas นะคล้ายกับพวก Canvas เลยนะฮะ โดนใจสายฟรี Adobe เปิดตัวบริการใหม่นะครับ ดีไซน์ภาพง่ายๆผ่านเว็บนะครับ โดยที่เลือกคำว่า Creative Cloud Express นะครับ ก็เป็นบริการน้องใหม่จาก Adobe ที่ให้ผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปดีไซน์รูปภาพได้ง่ายด้วยตนเอง แถมรองรับการใช้งานผ่านแอปนะฮะ อยู่ที่ไหนก็ออกแบบได้ ไม่ต้องเสียเวลาเปิดคอม จัดเต็มกับทุกเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตไอคอนฟอนต์รูปภาพจาก Adobe Stock แล้วก็ Storage ขนาด2 GB มาให้ใช้งานได้ฟรี เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถออกแบบได้ทั้งรูปภาพวิดีโอ หรือจะเป็นไฟล์ GIF ที่เคลื่อนไหวได้ตามความต้องการนะครับ ใครสนใจก็ลองไปที่ Creative Cloud Express นะครับ หรือ https://express นะครับ .adobe.com/sp นะครับ ลอง search คำว่า Creative Cloud Express ก็ได้นะฮะ ถ้าฟังไม่ทันนะครับ การใช้งานก็แค่ผ่านเว็บไซต์จะใช้ Android iOS Windows แล้วก็ในปีหน้าจะมีเวอร์ชัน Enterprise และก็ Team ออกมาให้ใช้งานกันอย่างแน่นอน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวเหมาะสำหรับคนทั่วไปที่ชอบแต่งรูปภาพ ถ่ายรูปมาแล้วอยากจะ retouch ภาพอะไรเงี้ยก็ลองเข้าไปใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ นักเรียนนักศึกษาหรือใครที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กก็ถือว่าตอบโจทย์สุดๆเลยสำหรับฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาต่อที่ข่าวต่อไปครับA Seed Box นะ A Seed Box อ่านว่าไงดี A Seed Box เนี่ย หุ่นยนต์ขนาดจิ๋วนะฮะสามารถเปลี่ยนดินในทะเลทรายให้เป็นพื้นสีเขียวนะครับแหมดีทีเดียวสำหรับเกษตรกรนะครับเพราะว่าเกษตรกรหุ่นยนต์ตัวเล็กนี้เป็นโครงการสำเร็จการศึกษาของสถาบันการออกแบบและนวัตกรรมแห่งดูไบซึ่งได้นำมาโชว์ในงาน Global Glaze Show ซึ่งเป็นงานที่สนับสนุนให้นักออกแบบเนี่ยได้เผยโซลูชันที่เป็นนวัตกรรมในการแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เร่งด่วนในปัจจุบันนะครับ โดยตอนนี้นะครับปัญหาเร่งด่วนมากๆของเราก็คือปัญหาโลกร้อนและก็พื้นที่แห้งแล้งในทะเลทรายที่กำลังแผ่ขยายเร็วขึ้นทำให้ที่อยู่อาศัยของมนุษย์และก็สัตว์ลดลงเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้กำลังเข้ามาช่วยลดเปอร์เซ็นต์ของการแผ่ขยายของทะเลทรายในสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์เนี่ยให้มันเหมาะสมขึ้นนะครับตัวนี้มีชื่อว่า A และก็ Seedbot นะครับจะผลิตเม็ดพันธุ์พืชเอาไว้จากนั้นน้องจะคลานไปตามทะเลทรายเรื่อยๆเพื่อค้นหาพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นพอที่จะปลูกพืชได้ผ่านเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งไว้ที่ขาเมื่อเจอพื้นที่เป้าหมายนะครับน้องก็จะทำการขุดดินเล็กน้อยแล้วก็ฝังเมล็ดพันธุ์ลงไป Assist Bot ตัวนี้ครับ Seed ก็คือเมล็ดพันธุ์พืชนะครับมีความยาวประมาณ8นิ้วน้องติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบมาให้ชาร์จในระหว่างวันและทำงานในเวลากลางคืนได้ซึ่งจะทำงานแบบอัตโนมัติในรัศมี5กิโลเมตรตามที่ตั้งค่าเอาไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเซ็นเซอร์ในการป้องกันการชนกับวัตถุอื่นๆพร้อมทั้งมีเซ็นเซอร์วัดระยะทางเพื่อส่งข้อมูลกลับไปยังผู้ใช้เพื่อให้ทำสถิติหรือเก็บสถิติ stat เอาไว้เห็นแบบนี้นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่โลกเรากำลังมีหุ่นยนต์ปลูกป่าอัตโนมัติซึ่งหากมีป่าต้นไม้เกิดขึ้นในทะเลทรายได้จริงนะครับก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและจะทำให้พื้นที่ของทะเลทรายลดลงแต่นั่นอาจจะต้องใช้เวลาพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับ มาที่ข่าวต่อไปครับ อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ DuckDuckGo ประกาศลุยเว็บเบราว์เซอร์สำหรับ Desktop PC นะครับหนึ่งใน Search Engine แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์ที่กำลังดังในหมู่สมาร์ทโฟนโดยเฉพาะเรื่องความเป็นส่วนตัว ล่าสุดนะครับได้เตรียมพัฒนาเว็บเบราว์เซอร์สำหรับ Desktop PC แล้วนะครับ CEO ของ DuckDuckGo ได้เผยบริษัทนะฮะเตรียมเบราว์เซอร์เวอร์ชัน PC ซึ่งจะยังคงเน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวอยู่ และการใช้งานที่เรียบง่ายเหมือนในเวอร์ชันสมาร์ทโฟน จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ DuckDuckGo เนี่ยจะไม่ให้ Chromium จะไม่ได้ใช้ Chromium นะฮะในการพัฒนาเบราว์เซอร์ด้วย แต่ทางผู้พัฒนาจะใช้ Engine เดิมจากระบบปฏิบัติการแทน โดยทางผู้พัฒนากล่าวว่าจะช่วยลดขจัดความยุ่งยากกับลูกค้า แล้วก็ลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และจะทำให้ได้ UI หรือ Interface ที่สะอาดเรียบง่ายกว่า Chrome ด้วย ท้ายนี้นะครับตัวเบราว์เซอร์ DuckDuckGo เวอร์ชัน PC ยังอยู่ในช่วงพัฒนา หากเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็จะถูกติดตั้งให้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่เปิดตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ตั้งแต่เริ่มใช้งานหรือเป็น default ทันที และก็จะไม่ใช้ Privacy Browser เท่านั้นนะครับ หากแต่จะเป็นเบราว์เซอร์ที่เคารพความเป็นส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ไม่ปังอย่างที่คิดนะครับ อย่างเรื่องของ NFTs นะครับจาก Ubisoft นะฮะ Ubisoft ขายแทบไม่ได้เกมเมอร์ไม่สนใจเลยนะครับ ในขณะที่Adidas เนี่ยเพิ่งประกาศความสำเร็จในการทำเงินจาก NFTs มากถึง 700 ล้านบาท ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ ทางด้าน Ubisoft นะครับเหมือนจะไม่ถึงฝั่งฝัน ล่าสุดนะครับพบสินค้าหรือว่าไอเทม NFTs จากเกมซีรีส์ Ghost Recon นะฮะขายแทบไม่ได้เลย ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ Ubisoft ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ที่เรียกว่า Ubisoft Quartz ซึ่งมีการประเดิมไอเทม NFTs จากเกมดังอย่าง Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint นะฮะ โดยไอเทมที่แพงที่สุดขายได้ 40 XTZ หรือประมาณ 5,600 บาท และพบว่ามีเพียง 18 รายเท่านั้นนะครับที่ขายได้ในขณะนี้ ทั้งนี้นะครับ ทั้งนี้ผู้ใช้ Twitter นาม Liz Edward ได้เผยว่า Ubisoft ทำยอดขายจาก NFT รวมทั้งหมดเพียง 396 ดอลลาร์ หรือประมาณ 13,400 บาทเท่านั้น จากยอดขายทั้งหมดที่ขายลงไปหรือตั้งขายเนี่ย 15 รายการ เทียบกับ Adidas ทำเงินได้กว่า 23 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 700 ล้านบาท โอ้โห ต่างกันไม่รู้จะนับยังไงนะฮะ จากการลง NFT ครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีผู้จ่ายเงินถึง 22 ล้านบาทเพื่อซื้อเรือยอชต์ NFT เสมือนจริงมาแล้วนะครับ เหตุใด NFT ของ Ubisoft จึงไม่ได้รับความสนใจโดยเฉพาะฝั่งเกมเมอร์ ส่วนนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าไอเทมของ NFT เนี่ยของ Ubisoft แม้แต่ละตัวจะมี เลข serial ที่ไม่ซ้ำกันทว่าหน้าตามันไม่ต่างกัน จนทำให้ไม่เหมือนกับมีเอกลักษณ์ที่มันไม่โดดเด่นเพียงพอที่จะทำให้เกมเมอร์นี่หรือแฟนเนี่ยยอมเสียเงินซื้อเพราะว่ามันคล้ายกันไปหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คงต้องกลับไปคิดอย่างถี่ถ้วนสำหรับตัว Ubisoft ว่าจะทำยังไงต่อนะครับ ชัดกว่า MRI นะอันนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับ ชัดกว่า MRI ไทยใช้แสงซินโครตรอนสร้างแผนที่สมอง 3 มิตินะครับ อันนี้เป็นการจับมือระหว่างไทยจับมือไต้หวัน ใช้แสงซินโครตรอนสร้างแผนที่สมองมนุษย์แบบ 3 มิติ เขาบอกว่าชัดกว่า MRI นะความท้าทายครั้งนี้เกิดขึ้น แล้วเมื่อนักวิจัยจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพทางชีวการแพทย์นะฮะจากสถาบันฟิสิกส์ไต้หวัน ร่วมกันทำงานวิจัยชิ้นใหม่โดยใช้ประโยชน์นะฮะจากแสงซินโครตรอนสร้างแผนที่สมองมนุษย์ 3 มิติ ให้มีรายละเอียดเส้นทางที่เชื่อมต่อภายในสมองที่ชัดเจนมากกว่าการถ่ายภาพจาก MRI เทคโนโลยีตัวนี้เขาเรียกว่า Synchrotron X-ray Microtomography จะทำหน้าที่ในการสร้างภาพถ่าย 3 มิติของสมองมนุษย์ที่จะคล้ายกับเครือข่ายคมนาคมนะฮะ เชื่อมต่อของสมองแต่ละจุดเพื่อให้ข้อมูลเส้นทางหลักของสมองโดยเทคโนโลยีนี้นะครับจะช่วยให้นักวิจัยสามารถเลือกศึกษารายละเอียดของสมองในส่วนที่สนใจได้นะครับ ก็เป็นข่าวดีๆ ทางด้านการแพทย์ก็เดี๋ยวไว้วันไหนเอาเรื่องนี้มาขยายต่อนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
วางตรงไหนก็ได้นะครับ วางตรงไหนก็ได้ Dell เผยคอนเซปต์กล้องเว็บแคมติดแม่เหล็กเป็นยังไงนะฮะข่าวเขาบอกว่า Dell เนี่ยได้เปิดเผยอุปกรณ์ตัวใหม่ที่ชื่อว่าคอนเซปต์ Pari PARI นะฮะเป็นกล้องเว็บแคมที่ออกแบบมาให้ใช้ได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น โดยสามารถนำไปแปะส่วนใดของหน้าจอก็ได้ เพราะตัวกล้องเนี่ยมีแม่เหล็กติดมาด้วย เพราะทุกวันนี้นะครับเวลาที่เราซูมคุยกันหรือใช้ประชุมงานเนี่ยน้อยคนที่จะโฟกัสแล้วมองไปที่กล้อง เพราะว่าเรามักจะมองจอเพื่อที่จะดู reaction ของคนอื่นๆ แต่กล้องตัวใหม่ของ Dell นะครับออกแบบให้เป็นแม่เหล็ก ใช้งานได้โดยไร้สายเชื่อมต่อกับ Wi-Fi และใช้พลังงานผ่านแบตเตอรี่ในตัว เราจึงสามารถนำไปติดตรงส่วนตัวของจอก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ตรงกลางจอซึ่งจะทำให้เราสามารถโฟกัสกับ React ของคนอื่นๆ พร้อมกับการโฟกัสไปที่กล้องทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเรากำลังสบตาเขาอยู่ ซึ่งมันก็จะสร้างความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวกล้อง ยังมี Concept Pari เนี่ยไอ้เจ้าตัวเลนส์กล้องของ Concept Pari ตัวนี้มาพร้อมกับความคมชัดแบบ Full HD 1080p นะครับหมดห่วงเรื่องภาพไม่ชัดแล้วก็มาพร้อมแท่นชาร์จได้ในตัวแต่ก็ไม่มีข้อมูลนะฮะไม่มีข้อมูล ว่าใช้ได้กี่นาทีต่อการชาร์จ1ครั้งนะ ทั้งนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลอีกว่ากล้องตัวนี้จะใช้ติดกับจอรุ่นใดได้บ้างแต่ดิวโทสนะฮะนักยุทธศาสตร์การออกแบบของ Dell บอกว่ากล้องแม่เหล็กใหม่เนี่ยจะใช้งานได้กับจอแสดงผลที่มีการ modify แล้วหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือมันอาจจะสามารถติดอยู่ได้เฉพาะกับจอที่ Dell สามารถผลิตขึ้นโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับดูไปก็เจ๋งดีแต่กำลังคิดอยู่ว่า ทำไมนะ <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็คงเป็นสีสันเหมือนกับเพิ่มเติมฟังก์ชันบางอย่างให้เรารู้สึกว่ามันได้ทำอะไรแบบนี้แล้วก็ดูกุ๊กกิ๊กคิกขุนิดหนึ่งนะฮะก็จริงๆยุคนี้คนเราก็ต้องประชุมกันทาง Zoom ทาง Microsoft Teams หรือบางคนก็ใช้อะไรนะ WebEx นะฮะที่ในการประชุมเยอะแยะหมดเลยซึ่งปัญหาหนึ่งก็จริงนะเพราะว่าเราก็จะสนใจว่าคนอื่นทำอะไรอยู่โดยที่เราไม่ได้มองที่ตัวกล้องเว็บแคมที่มันติดมาอยู่กับตัวโน้ตบุ๊กเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ขยับไปมุมที่เราอยากให้มันอยู่ได้แต่มันก็คงแปลกๆนะและไอ้ตรงสมมติเกิดตรงนั้นไปปะตรงกลางหน้าจอแล้วไอ้ตรงส่วนนั้นจอมันจะหายไปแล้วมันจะเป็นแบบไหนหรือคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าเราจ้องหน้าเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นไอเดียที่แต่ละบริษัทพยายามจะคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้มันมีสีสันแล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้ที่จะต้องมีการประชุมผ่านทาง Zoom กันอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาปิดท้ายกับเรื่องแนวทิปเทคนิคกันสักนิดหนึ่งนะครับกับเรื่องปิดตายแฮกเกอร์วิธีตั้งค่าไม่ให้เว็บไซต์ติดตามคุณนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้นะครับเราก็จะเห็นแพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายวิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับจะเป็นเรื่องการสมัครลงทะเบียนการซื้อขายสินค้าทุกอย่างดูเป็นเรื่องง่ายกันไปหมดนะครับแต่ในความง่ายของมันนี่แหละที่ทำให้เราลืมไปว่าพฤติกรรมของเราที่คุ้นเคยหรือชินกับโลกออนไลน์นี่แหละที่นำมาซึ่งช่องโหว่บางอย่างที่ทำให้แฮกเกอร์หรือว่ามิจฉาชีพหาวิธีดึงหรือนำข้อมูลของเราออกไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบด้วยนะครับแม้แต่เว็บไซต์ที่เราเข้ากันอยู่ทุกวันนี่แหละตัวดีนะฮะต้องบอกอย่างนั้นเลยเพราะว่า ถึงจะไม่ใช่แฮกเกอร์มืออาชีพเนี่ยก็สามารถที่จะไปค้นหาข้อมูลอะไรบางอย่างแบบที่เราโพสต์เองเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงโฆษณาการเข้าถึงข้อมูลบางอย่างเพื่อนำไปวิเคราะห์หรือว่าล้วงความเป็นส่วนตัวของเราซึ่งนี่ก็เป็นอีกช่องโหว่หนึ่งที่เหล่าผู้ไม่หวังดีหรือจะเรียกหวังดีก็ได้นะฮะจะเอามาใช้ประโยชน์จากข้อมูลของเราในทางมิชอบดังนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับกับความเป็นส่วนตัวของเราว่าจะไม่ถูกการเข้าถึงจากบุคคลที่เราไม่หวังดีหรือไม่ไว้ใจเนี่ยได้ต้องทำยังไงบ้างวันนี้พี่มิงก็มีวิธีการมาแนะนำกับเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับเริ่มต้นกันจาก Chrome นะฮะก็ให้คลิกจุด3จุดตรงมุมขวาด้านบนของ Chrome แล้วเลือกคำว่า Setting นะครับด้านซ้ายมือนะครับเลือกคำว่า Privacy and Security แล้วคลิกที่ Cookie and Other Data สุดท้ายนะครับกดเปิดที่หัวข้อ N A Do not track request with your browsing traffic นะง่ายๆแค่นี้ 3 ขั้นตอนสามารถทำให้จบเลยสำหรับการปิดกั้นนะฮะมาที่ Microsoft Edge บ้างนะครับทำคล้ายๆกันกดจุด3จุดแล้วก็กด Setting เลือก Privacy Search and Service ตรงคำว่า Tracking Privacy นะฮะสามารถเลือกแบบที่เราชอบตามที่ตัวเลือกที่เราอยากจะเลือกเลยนะฮะหรือจะเลือกคำว่า Privacy แล้วเลือกเปิดตรงหัวข้อ Send Do Not Track Request ได้เลยนะครับอันนี้คือ Microsoft Edge นะครับมาที่ตัวสุดท้าย Firefox บ้างนะครับก็ไปที่ปุ่ม 3 ขีดเหมือนเดิมเลือก Setting เหมือนเดิมแล้วก็เลือกที่ Privacy and Security ตรงหัวข้อ Send Website a Do Not Track ให้กดเป็น always นะครับจะเห็นว่าทั้ง3เบราว์เซอร์ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์หลักในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็มีวิธีการเซตคล้ายๆกันก็คือไปที่ Setting และไปที่หมวดของคำว่า Privacy แล้วก็ไปเลือกให้มันมีการแบบเลิกติดตามอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะครับก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปี 2021 นะครับก็ขอให้แฟนๆชาว Comtoday นะครับมีความสุขนะครับปีหน้าก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับสำหรับพี่มิงก็ยังคงอยู่ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้กับทุกๆคนเช่นกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้หมดลงแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าหรือปีหน้าวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม